โอโอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Army อาร์ สาม หนึ่ง สี่ นะครับ อาร์ สาม หนึ่ง สี่ อาร์ สาม สี่ ขีดหนึ่งเออ นะครับ หน้ากล่องก็มีเขียนอยู่พูดผิดพูดถูกทำไมล่ะให้ถูกแหม นะครับ มาเปิดกล่องกัน นะครับผม เปิดกล่องก็มาก็มีตัวปืนคู่มือตัวปืน magazine นะครับ แล้วก็ซองกันชื้น ตัวนี้เปิดราคาที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อันนี้ป้ายราคาเก่านะครับ ตัวนี้มันเปิดราคาที่ สามพันเจ็ดร้อย บาท ไม่ได้กะมาเปรียบเทียบราคาเพราะผมลืมดึงออกนะครับ มันก็ให้มันอยู่ในคลิปนั่นแหละ เพราะว่าท่านก็ไปสามารถหาข้อมูลได้แล้วว่า มือหนึ่งราคาเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่นะครับ นะ โอเคเนาะ มาดูตัวปืนกัน เอาจุกออกก่อน ตัวนี้เป็นตัว Combat Master นะครับ มาจากหนังเรื่อง John Wick รู้สึกจะภาค จำชื่อภาคไม่ได้แล้วนะครับ ขอดูก่อน นะ โอเค ตัวนี้เป็น อาร์ สาม สี่ หนึ่ง John Wick นะครับ ตัว จี สาม สี่ TTI Combat Master นะครับ จี สาม สี่ รู้สึกจะภาคสองมั้งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองหรือสามนี่แหละไม่ชัวร์นะครับ มาดูกันนะครับ ให้ดูภายนอกก่อน ตัวนี้เป็นสกรีนลายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตัวธรรมดา ไอตัว Combat Master ตัว จี สาม สี่ นะ รู้สึกมันจะมีสองแบบ นะครับ แบบสไลด์ ซี เอ็น ซี กับตัวธรรมดา นะครับผม ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันก็จะ จริงธรรมดามันก็ไม่ถูกนะ มือหนึ่งก็เห็นในหน้ากล่อง เออ นะครับ ถ้าเป็นตัว ซี เอ็น ซี มันจะแพงกว่ากันอยู่นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวธรรมดา เอ๊ะตัว ซี เอ็น ซี หรือตัวธรรมดาครับเนี่ย ตามข้อมูลแล้วน่าจะเป็นตัวธรรมดานะครับ หาข้อมูลก่อน หาข้อมูลรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ ขอโทษที น่าจะตัวธรรมดานะ โอเค ตัวธรรมดาครับ ถ้าตัว ซี เอ็น ซี มันจะเท่าไหร่ หกพัน กว่ามั้งมือหนึ่งนะ ตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับผม สภาพก็ นี่เลย สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้มีรอยนิดนึง เพราะท่อตัวเนี้ย ถ้าท่านใดอยากให้มันเป็นสีติดทนติดนานไม่ลอก ไปทำสี powder coat นะครับ มีร้านรับทำอยู่ลองสอบถามได้เลย ผมไม่ได้รับทำ นะครับ ผมไม่ได้รับทำแต่บอกแนะนำหาร้านทำได้เลยนะครับ เพราะว่า powder coat เนี่ย มันจะไม่ลอกเลยนะครับคือมันมีโอกาสลอกแต่น้อยมากกว่าที่มันจะลอกนะครับ นะ เนี่ย โอ้สภาพสวยเลย ถ้าไปเก็บ อันนี้เป็นคำแนะนำจากผมนะครับ ถ้าท่านไปเก็บเลเซอร์ด้วย ยิงเลเซอร์แบบล่องลึกไปเลยก็จะสวยงามมากนะครับ แต่นี้เขาไม่ได้ยิงมาให้นะครับ นี่เลย โอ้โห Made in Australia นะครับ Glock International นะครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นแบบจิ้มมาให้เลยนะครับ กันลื่นอย่างดี นะครับ นะโอ้โห Taran Tactical เป็นบ่อแม็กแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับเป็น รู้สึกจะเป็นอลูมิเนียมครับ ซี เอ็น ซี นี่เป็นอลูนะครับ นะครับก๊อกนะครับ ลั่นไกลเลยนี่เนี่ยศูนย์หน้าเป็น ไฟเบอร์ออปติกศูนย์หลังเป็นแบบธรรมดานะครับมาดูข้างในกัน ปึ๊บ อ่ามันจะฝืดนิดนึงตอนเราออกนะครับนี่สภาพข้างในนะครับตัวนี้มาสภาพนี้เลยนะผมยังไม่ลงน้ำมันนะครับถือว่ามาสภาพค่อนข้างใหม่นะครับตัวนี้มันไม่ได้มาเป็นผมไม่ได้อัพแบริ่งเนื่องจากของที่มันให้อยู่มันก็โอเคอยู่แล้วครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบริ่งแต่เป็นลูกปืนที่ให้ตัวได้เป็นตัวแบริ่งเดิมที่มันให้ตัวได้นิดหน่อยก็ยังดีนะครับก็เลยไม่ได้อัพแบริ่งถ้าอัพแบริ่งผมจะต้องขายอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับเพราะว่าแบริ่งตัวหนึ่งมันถอดใส่ก็ค่อนข้างยาก นะครับ เออแล้วก็สำหรับใครอัพแบริ่งเจ้าตัว ก๊อก อ่าของ Umarex นะครับผมมีลูกค้ามาเปลี่ยนถ้าผมลงอ่าผมถ่ายวันนี้ผมลงพรุ่งนี้เนาะก็จะเป็นบอกว่าเมื่อเมื่อวานละกันนะครับว่า ถ้าใดจะมาเปลี่ยน Umarex ต้องเปลี่ยนเจ้าตัว hammer ของ ของ Umarex ด้วยนะครับเพราะว่า hammer ของ Umarex มันจะต่ำกว่ากันประมาณหนึ่งมิล นะครับซึ่งมีลูกค้ามาเปลี่ยน ถ้าผมลืมแจ้งลูกค้านะครับพอมาคิดตังค์ผมค่อยแจ้งผมขอโทษลูกค้าด้วย <laughs> นะครับเพราะบางทีผมก็ลืมกันได้เนาะโอเคเนาะโอเคมาตอนนี้มาสภาพข้างใหม่นะครับไม่ต้องอันนี้เขาลงน้ำมันมาบ้างแล้ว น่าจะเป็นน้ำมันที่แบบอยู่ติดปืนมาเลยนะครับเพราะว่าดูเหมือนเขา ก็ยิงมาบ้างแต่ก็คงไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่เลยนะครับฉีดซิลิโคนลงไปเลยนะครับอ่ะถอดปุ๊บยกง่ายๆเลยตัวนี้ ดึงเดินหน้าดันปล่อยถอยหลังแค่นี้เองนะครับ เฮ้ย มันเดี๋ยวมันมีแต่นิ้วเลอะทุกนิ้วเลยทีเนี้ย <laughs> อ่าฉีดซิลิโคนนะครับ ไล่เลยไล่เลยอ่าก็มีคราบดำๆอยู่บ้างนะครับแต่ไม่เยอะ เออคราบดำๆเกิดจากซีซีอ่า น้ำมันเก่าของเขาด้วยนะครับ มีส่วนนะมีส่วนนะครับ อ่ะ แล้วก็เช็ดไปได้เลยนะครับ เช็ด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 ภายนอกไปก่อนนะ ส่วนข้างในเราก็เช็ด นิดนึง เช็ดเพื่ออะไรเช็ดเพื่อเอาคราบน้ำมันหรือว่าคราบที่มันเป็นฝุ่นออกนะครับถ้ามันมีติดอยู่เพราะว่าเราต้องลงน้ำอ่าลงจระบีขาวลงไปอีกเพื่อที่จะ ให้มันโดนเนื้อของวัสดุนะครับจับสไลด์แล้วก็เล่นสไลด์มันก่อนเลยนะครับ สายละเลงครับผม เนี่ยทาไปได้เลยตรงนี้ตรงพวกนี้ ทาไปเยอะๆนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวหน้าสัมผัสพวกวัสดุภายในเป็นตัวง้างนกตัวดันนกอะไรต่างๆนานานะครับส่วนตรงสไลด์ตรงนี้ไม่ต้องหนานะครับเดี๋ยวเราจะไปหนาตรงตัว ตัวชุดล่างนะครับอ่ะมานี้ ชุดบนนะครับไอชุดล่างนะครับเราก็ลงตรงนี้หนาๆเลย นะครับนี่ลั่นไกออกมา ทางหลังด้วยล้วงเข้าไปเลยครับ ตรงไหนล้วงได้เราล้วงเข้าไปเลยเพราะว่า มันเป็นการลงแบบ จำเป็นต้องลงแล้วกันนะครับ เพราะถ้าเราไม่ลงเนี่ย ระบบขับเคลื่อนอาจจะเสียหายได้ หรือว่าอนาคตมันจะแบบเอ้ยยิงติดขัดหรือมีปัญหา ย้ำนะครับ ใครเล่น บี บีกันก็ต้องดูแลรักษาเหมือนกันนะครับ มันไม่ต่างจากปืนจริงเลยนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะ ใส่ท่อนอกลงไป แป๊บปึ๊บ ใส่ท่อใน เอ้ย guide rod นะครับ พูดผิด อ่า แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ส่วนเจ้าตัวท่อ เหมือนเดิมนะครับ มาล้างให้ท่านดูว่ามันเลอะขนาดไหน บางคนอาจจะไม่ค่อยได้ยิงแต่เป็นปืนเก็บ อย่าลืมนะครับว่าในกล่องบางทีฝุ่นก็เข้าไปได้นะครับ อาจจะเลอะฝุ่นเลอะอะไรก็ ก่อนยิงควรจะ recheck ก่อนนะครับ เช็ดลำกล้องออกสักนิดนึง เพราะบางทีฝุ่นมันเข้าไปเกาะ ยิงไปยิงมา เอ้า ปืนติดซะงั้นแหละนะครับ ทียิงไปยิงมา เอ้ยทำไมลูกมันเบี้ยววะทำไมลูกไม่ไปไม่ไม่มุดไม่เหินแต่ออกซ้ายออกขวา แนะนำว่าให้ลองล้างดูก่อนนะครับ เพราะบางที มันเกิดจากแค่ฝุ่นเกาะข้างในเท่านั้นนะครับ นี่ก็สะอาดนะครับ แต่ก็ไม่ได้สะอาดมากนะ ก็มีฝุ่นอยู่เล็กน้อย ไม่เยอะไม่เยอะแสดงว่าเจ้าของเก่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับ อ่ะ แล้วก็ใส่สไลด์กลับเข้าไปนะครับ ก่อนจะใช้ไอ้ก่อนจะดันสไลด์กลับนะครับ ให้กดตัวนี้ลงก่อน ให้เอานกไอ้ตัว hammer ลงก่อนนะครับ แล้วกดสองข้างนี้ลง แล้วก็ดันกลับเข้าไป พอดันกลับไปเสร็จปุ๊บ ไอ้ตัวนี้มันจะฝืดนิดนึงนะครับ ฝืดแล้วทำไง แล้วก็ค่อยๆกระแทกเข้าไปนะครับ ถ้ากระแทกไม่ลง อ่า ดึง ดึงตัวนี้ลงก่อน ปึ๊ก ไม่ต้องกระแทกแรงนะครับ แค่ปึ๊กชนไปเบาๆ มันก็เข้าแล้วนะครับ เพราะมันแค่ติดตัวล็อกเฉยๆ ตัวล็อกตัวเนี้ย นะครับ อ่ะ นี่เลยใสๆเลยนะครับ ตัวนี้ใหม่มากนะครับ ใหม่เทียบมือหนึ่งได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องแมกกาซีนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฉีดหนึ่งจึก สองจึก ไอตัวเนี้ยมันจะลำบากตอนที่อัดแก๊ส เพราะว่า ท่านเห็นไหม มันมีหมุดล็อกหลังนะครับ ท่านต้องเอาหมุดล็อกหลังมันออกก่อน ถ้าท่านไม่ออกท่านจะเติมแก๊สไม่ได้นะครับ ก็ ขันออกมา ไม่ต้องขันสุดนะครับ ขันแค่ให้มัน ดันตัวสลักออกได้นะครับ คือตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับ สายสะสมอะไม่ได้เหมาะกับสายยิงมากเท่าไหร่ หรือท่านใดจะซื้อแม็กใหม่ก็มันมีแม็กขายแยกนะครับ เนี่ยดันลงมาแค่เนี้ยท่านก็ดันออกมาอ่ะกดตัวล็อกก่อน ปึ๊บแล้วก็ฉีด ตัวนี้ผมขออนุญาตไม่ใส่กลับนะครับ เพราะเดี๋ยวทดสอบยิงก็ต้องถอดอยู่ดีนะครับ ผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับ ไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว Army อาร์ สามสี่ หนึ่ง หรือ Glock สามสิบสี่ ที ที ไอ นะครับ มา หรือ Taran Tactical นะครับ นี่เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียง อันนี้ผมใส่ให้ดูอีกทีหนึ่งครับ วิธีการใส่เนี่ย ก็คือท่านก็แค่ดันไม่ต้องขันแน่นนะนี่ผมขันออกมาตามที่ผม ที่ผมดันออกได้ดันเข้าได้ก็คือดันออกไปแบบนี้ ปึ๊บพอดันออกปุ๊บมันจะมีหมุดล็อกสองชั้นนะครับมันก็จะไม่หลุดแต่อย่าดันจนหลุดมันหลุดแน่นะครับมันเป็นแค่เหมือน อ่าเดือยสปริงกับเจ้าตัว ลูกปืนเล็กๆดันไว้อยู่ถ้าท่านดันหลุดเนี่ย เดี๋ยวไอ้สปริงตัวเล็กๆเนี่ยมันจะหายได้นะครับมันหลุดได้นะระวังนะครับแค่ดันให้มันออกมาเนี่ยแค่ให้มันผุบเข้าไปแค่นี้ก็พอแล้วก็ดึงออกมา ถ้าดึงไม่ออกดึงไอ้ตัวสลักด้านหน้า ปึ๊บเลื่อนมาแค่นี้ นะครับแล้วก็อัดแก๊สเหตุผลที่ผมต้องกลับมาใส่เพราะว่าไม่งั้นท่านเอาแม็กออกไม่ได้นะครับแม็กมันแน่นมาก นะครับผม อ่ะพออัดแก๊สเสร็จแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปนะครับความยุ่งยากของตัวนี้มีแค่นี้แหละ คือเวลาอัดแก๊สนะครับแล้วก็ดันตัวสลักแค่นี้ก็แน่นแล้วไม่หลุดแล้ว นะครับแล้วก็ดึงมันลงมา นะ อ่าผมหมดแน่นอนนะวันนี้ ปึ๊บเรียบร้อย เอาใส่ลูกแล้วนะ ตัวนี้เป็นบ่อแม็กแต่งด้วยผมชอบมากเลยพวกพวกตัวไหนที่มีบ่อแม็กแต่งจากโรงงานเนี่ยใครซื้อไปก็คุ้มนะครับเพราะว่า บ่อแม็กแต่งมันไม่มีโลหะนะครับมันจะใช้เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เพราะถ้าใช้โลหะ มันโขกไปโขกมามันสึกสึกเพราะว่ามันแตกนะครับโลหะมันแตกได้ถ้าเป็นอลูมิเนียมมันไม่แตกนะครับเนี่ยแม็กมันแน่นมากกด ไม่ลงนะครับต้องดึง นะครับแม็กมันแน่น มาอ้าวหรือผมขึ้นสไลด์ไปแล้ววะลูกไหลเลย น่าจะซ้ำนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าลูกมันจะออกไหมนะมีสองอย่างคือลูกมันคาอยู่กับผมขึ้นสไลด์แล้ว <laughs> อ่ะลูกออกนะครับแสดงว่า มีสองอย่างมีสองเหตุผลนั่นแหละ สามสี่เก้านะครับ สามสี่สาม สามสองห้า แรงมาตั้งแต่เกิดเนี่ยพ่อคุณ ตีไปสามร้อยห้าสิบ แรงนะ มาดูความแม่นยำว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับ โอเคมาดูความแม่นยำนะครับเป้าสิบเซนระยะสิบเมตรกับเป้าใหญ่ข้างหลังนะครับประมาณสิบเมตรนิดๆนะ ยิงยากจังเลยเฉียวๆรอบเป้าตลอดเลยนะครับยิงยากอยู่นะ ไม่รู้เป็นที่ปืนหรือเป็นที่ผมแต่ผมโทษตัวผมเองไว้ก่อนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าตัวไหนผมไม่ชินก็คือชินแต่ก๊อกเนี่ยผมว่าผมยิงบ่อยค่อนข้างจะชินมือนะครับแต่ความรู้สึกผมอาจจะ จับเป้าไม่ถูกนะครับก็เป็นไปได้นะครับผมโอเคเนาะ ก็ท่านใดอาจจะเชี่ยวเชี่ยวปืนหน่อยอาจจะจับได้แม่นทุกกระบอกอย่างที่ผมบอกมีอยู่หนึ่งท่านเท่านั้นที่ผมเห็นแล้วแม่นจริงก็พี่บอยปืนจีน <laughs> แม่นจริงยิงหลอดนะครับผมแค่ยิงเป้าธรรมดานี่ก็ใช้สายตาพอสมควรแล้วนะครับโอเคเล่นเสร็จแล้วนะครับรอแม็กออกก่อน แม็กมันแน่นนะครับ แล้วก็ดึงซ้ายถอยหลังแบบนี้ แล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผมโอเคไหมประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อเพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา line at bkairsoft นะครับ หรือกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้และ add ไลน์ add เฟซมันได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ